อก เพื่อให้ขึ้นไปถึงสู่จุด ที่สามารถตัดบนยอดได้นะครับ ส่วนยอดก็ตายไปแล้วนะครับ ส่วนนี้ยังยังเป็นการตัดแต่งกิ่งอยู่นะครับ ต่อมาก็จะสูงขึ้นขึ้นไปที่ประมาณกลางต้นต้นแล้วก็ประมาณ สิบสอง หรือ สิบห้า เมตร นะครับ เริ่มตัดแต่งขึ้นไปเรื่อยๆให้แต่ให้เหลือจุดที่โคนกิ่งไว้ประมาณสักหนึ่งฟุตนะครับ เพื่อให้เราได้สามารถเหยียบยืนไว้ได้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการตัดแต่งกิ่งที่สูงขึ้นไป จะเห็นได้ว่าส่วนนี้ใช้เครนยังอยู่นะครับ แต่ก็ต้องตัดเพิ่มที่ปลายกิ่งอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้ว ซึ่งให้เรา เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ปฏิบัติงานและก็ผู้ที่อยู่ข้างล่างช่วยเหลือในการเก็บกิ่งอะไรด้วย อ่ากิ่งก็ลงมานะครับ ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ข้างหลังเราก็มีได้มีการเคลียร์พื้นที่ไปออกบางส่วนนะครับ ต่อไปก็ขึ้นไปสูงที่ระดับประมาณ สิบ หกถึงสิบเจ็ด เมตร หรือ สิบแปด เมตรนะครับ นี่ก็เหลืออีกท่อนหนึ่งแล้วก็ลงมาเป็นท่อนๆนะครับ อย่างที่เห็น ครับส่วนต่อมา ความสูงของเครนไม่สามารถที่จะ ขึ้นไปได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ในส่วนของเชือก เพื่อที่จะไต่ระดับขึ้นไปให้สูงขึ้นไปอีกนะครับ เพื่อจะได้ตัดยอดลงมา เพราะต้นนี้ยอดตายไปแล้วนะครับ ยอดไม่หมดสภาพ เราก็ต้องตัดลงมา อย่างเพื่อให้ไม่ทีภายหลังจะไม่ได้ตรงไปล้มลงไปตีในส่วนอื่นที่มีอันเกิดขึ้นได้มีอันตรายได้ ครับ ตอนนี้ก็พยายามที่จะขึ้นไปนะครับ ให้ดูก่อนว่าสามารถขึ้นไปตรงจุดไหนได้บ้าง เพื่อที่จะขึ้นไปแล้วและสามารถเข้าไปทำงานได้นะครับ ตอนนี้ก็พยายามนำเชือกนำเครื่องขึ้นมาอย่างที่เห็น นะครับ ตอนนี้ก็รอเครนก็รอคิดว่าจะขึ้นจะช่วยอยู่แต่ความเป็นจริงในส่วนตรงนี้เวลานี้เครนไม่ต้องนะครับ ต้องให้เครนออกแล้วก็ให้ ให้ ผมขึ้นไปบนต้นโดยใช้เชือกเท่านั้น นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะมีการตัดขึ้นไปแล้วก็จะตัดยอดนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนนี้เนี่ยเครนก็เริ่มขยับออกมาแล้ว ให้เกิดความปลอดภัยหลังจากที่ได้ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อมาก็เครนเริ่มขยับลง ผมก็ได้